สวัสดีครับ ผมช่างจากเพจสีแสอิเล็กทรอนิกส์เด้อครับ มื้อนี้ผมสิมารีวิวสโคปหรือออสโคป มินิครับผม สโคปมินิครับผม เพื่อเอาไปใช้เช็คสัญญาณครับผม สัญญาณรูปคลื่นใช้ <laughs> รูปคลื่นสัญญาณต่างๆครับผม มื้อนี้ผมจะมารีวิวให้เบิ่งครับผมว่าวิธีการใช้งานมันเป็นแบบใดครับผม นี่ครับที่เราซื้อมานี่ก็ประมาณ700-800ครับผม นี่คือสายมันครับผม แล้วก็ตัวมัน แล้วก็อะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์9โวลต์ครับผม เอาบ่ลีลาเด้อครับผม เอามาทดสอบกันเลยครับ เอาเสียบเลยครับผม เสียบหน้าตามันสิเป็นแบบใดครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊กครับผม แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ มันมีสวิตช์อยู่ข้างใต้ครับผม เปิดขึ้นมันก็เป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม อันนี้โอเคครับ นี่สิมีเส้นแล้วก็มีบอกความถี่ต่างๆครับผม ในสโคปมินิตัวนี้ครับผม มีประโยชน์หลายอย่างครับผม แต่ก็ถ้าจะไปเทียบเท่ากับตัวใหญ่มันก็บ่ได้ครับ แต่เราเอามาใช้เป็นงานนอกสถานที่ได้ครับผม <coughs> เอาแล้วเราก็มาอันดับแรกเรามาเสียบปลั๊กเปิดเครื่องแล้วครับบัดนี้มาจุด test กันครับผม เสียบอันนี้เข้าไปครับ เสียบสายวัดสัญญาณครับผม แล้วเราก็เสียบ test สัญญาณครับ โอ้ สัญญาณบ่ได้เด้อครับนี่จั่งซี้มันขึ้นมานี่เราก็ปรับลงครับผม ปรับให้มันพอดีครับผม นี่คือตัวความสูงครับ ความสูงความถี่ของความถี่ครับ ความสูงของความถี่ตัวนี้เป็นระยะแคบครับผมแคบลงให้มันแคบลงเพื่อให้เราเบิ่งสัญญาณได้ละเอียดได้กว้างๆแหน่ครับผมก็เครื่องนี้มันก็วัดสัญญาณได้สูงอยู่ครับผม สามารถเอาไปเครื่องนี้ไปวัดใช้หยังแหน่ว่าติ เอาไปใช้วัดสัญญาณเสียง สัญญาณฮอเอาสัญญาณไฟ สัญญาณความถี่สัญญาณของวิทยุนี่ครับสัญญาณ อิหยังก็ได้ครับ พวกตู้เชื่อมพวกนี้ก็ได้ครับผม ก็คุ้มถือว่าคุ้มครับ 700-800 ที่เราเป็นงานช่างซ่อมสำหรับตัวผมครับผม สำหรับ 700-800 ก็ถือว่าบ่ราคาแพงครับผม แต่ถ้าเครื่องใหญ่แหน่มันก็ราคา 3-4 พันหรือห้าหรือเครื่องเป็นหมื่นก็มีครับผม แต่นี่เรามารีวิวตัวน้อยให้เบิ่งฟังให้เบิ่งครับผม เป็นของมินิครับผม เป็นสโคปวัดสัญญาณมินิครับ แต่สายนี่มันบ่อยาก work ปานใดครับ มันเป็นสายเป็นแง้มจั่งซี้ครับ มันเวลาเราไปวัดมันยากยากนะครับผม อันนี้ไว้มีคีบอย่างเดียวนะ สามารถเอาไปถ้าของตัวใหญ่อีหลีที่ว่าเป็นสโคปอีหลี มันสิเอามีตัวหนึ่งจิ้มข้างหนึ่ง ตัวหนึ่งมันสิเป็นแบบคล้ายๆปากกาครับ จิ้มจิ้มเอาครับผม เพื่อเช็กหาสัญญาณครับผมมาครับ เช็กสัญญาณมาครับผม เอาบัดนี้ นี่คือตอนที่เราถอดครับ มันก็สิเป็นยึกยักยึกยักจั่งซี้แหละครับผม เป็นรูปคลื่นทรายครับผม ภาษาศัพท์ในการเรียนของผมครับผม รูปคลื่นทราย อันนี้มันยังบ่ได้มีรูป ยังบ่มีคลื่นหยังเลยครับเนี่ย มันมีสัญญาณตามปกติของมันแหละครับผม เอาลองมาเบิ่งสัญญาณเสียงของโทรศัพท์ครับผม มันเป็นสัญญาณที่แบบน้อยๆครับผม สามารถเอาไปใส่พวกเช็กพวกกล่องดิจิตอล กล่องดิจิตอลบ่มีสัญญาณแบบใดแหน่ กล่องหลายๆอย่างครับ สัญญาณจานดาวเทียมก็ได้ครับผม โอเคครับ บัดนี้เรามาทดสอบกันครับ สัญญาณเสียงมันสิเป็นรูปคลื่นทรายแบบใดครับผม โอเค เสียบไว้เลยครับผม พอต่อสายสัญญาณเข้าเรียบร้อยแล้วครับ ต่อเข้าแล้วเนาะครับผม แล้วเราก็เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปแล้วครับพี่น้อง บาดนี้หน้าตามันสิเป็นจั่งใดครับ บาดนี้มาเบิ่งกันครับบาดนี้ โทรศัพท์มันก็สายสมมุติฮอกจากลง <laughs> โอ้ย คือมาเป็นจั่งซี้ ว่าสิทดสอบให้ฟัง เอาได้แล้วล่ะ น่าสิได้ไหม โอ้ นี่ขึ้นมาแล้วครับผมพี่น้อง สัญญาณนี่มันก็สิได้พอประมาณอยู่ครับผม ไม่ได้นี่ เอามากดขยายเบิ่งสัญญาณนะครับนี่ขยายขึ้นมาแล้วครับสัญญาณ แซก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  นี่หน้าตามันเป็นจังซี่ครับสัญญาณเสียงครับ รูปคลื่นไส้ สโคป สัญญาณเสียงของโทรศัพท์ครับผม ถ้าหากไปวัดไปหยังก็ได้ครับไปประยุกต์ใช้ในวัดในวงจรได้ครับผม เอาลองผมหยุดเสียงเบิ่งดูครับมันสิเป็นแบบใดปั๊บนั่น หยุดแล้วเด้ครับนี่หยุดได้ครับนี่ คันผมสิกดเล่นต่อปั๊บแน่ โอเคเนาะครับผม นี่คือมารีวิวให้เบิ่งครับนี่การ สโคปมินิครับผม เอามารีวิวเล่นๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม ที่ผมซื้อมาใหม่ครับผมก็ยังใช้งานยังบ่ค่อยคล่องนะครับผม ก็ศึกษาเบิ่งครับผม โอเคครับเพื่อใดผู้ใดมีความสนใจที่ อยากได้คือผมก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับทัก inbox มาในผมใน เฟซผมได้เลยครับผม โอเคสัญญาณเสียงโอ้แรงอันนี้ผมเปิดเพลงแดนนะครับผมมันเลยเป็นตึกตักจึกยักจึกยักถ้าเป็นแบบเพลง slow life มันก็สิ slow life เรื่อยๆครับ มาเบิ่งความถี่ของมันครับรายละเอียดความถี่มันก็บ่ถึงโวลต์หรอกครับ ความถี่เสียงมันก็ประมาณ 0.7 0 บ่ฮอดโวลต์นะครับ 0.7 0.45 ความถี่สูงสุดของ โทรศัพท์เสียงตัวนี้นะ ไฟของ สัญญาณเสียงตัวนี้ 0.0545 0.17 ที่มันเล่นอยู่เดี๋ยวนี้ครับผม โอเคครับพี่น้องไป ผู้ใดมีความสนใจที่ อยากซ่อมหรืออยาก ให้ผม ไปแนะนำหยังก็ได้ครับผมโทรมาสอบถามผมก่อนก็ได้ครับผม ตัวใดที่ว่ามันง่ายมันซ่อมเองได้ ก็ให้พี่น้องซ่อมเองได้เลยครับผมโดยบ่ต้องเสียเงินครับผม โอเคครับผม ขอฝากติดตามผมด้วยเด้อครับสร้าง จากเพจสีแสอิเล็กทรอนิกส์เด้อครับผม